รถผู้บริหารปลดประจำการราคาหายไปจากป้ายแดง 50% เลยนะคะ กับตัว Camry 2.0G ปี 19.20 คันนี้ ได้เป็นรถสีขาวสีเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ออปชั่นได้มาค่อนข้างครบแล้วเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,300 บาทเท่านั้นเอง ได้รถสวยๆหรูๆสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ออปชั่นให้มาครบแล้วนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน การันตีโครงสร้างให้เลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดนะ รีบติดต่อกันเข้ามาด่วนๆได้เลย หรือว่ารับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปคุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะนัดมีรถสวยสไตล์ผู้บริหารมานำเสนอให้ได้ชมกัน1คันนะคะ ใครที่สนใจมองหารถไปใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ Toyota Camry 2.0G ปี 19 จดทะเบียนปี 20 นะคะ รถหน่วยงานมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจหารถไปใช้งานอยู่ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ 50% นะคะลูกค้า ออปชันก็ได้มาค่อนข้างครบแล้วนะ เป็นรถผู้บริหารปลดประจำการมานะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆหรูไว้ใช้งานนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ การันตีโครงสร้างเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนลูกค้าขาราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ 50% นะ เพราะตอนป้ายแดงเนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ 1,445,000 บาท วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ค่าตัวเหลือเพียง 719,000 บาทเท่านั้นเอง เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะที่ 12,300 บาทเท่านั้นเอง รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ได้รถสวยๆหรูๆสไตล์ผู้บริหารไปใช้งานกันเลยนะ ยังไงก็คุ้มนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย 9กไก่พพาน 8002 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้เป็นรถโฉมหน้า All New เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ มีไฟตัดหมอกแล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามาให้อีก 2 จุดนะ ไฟนะคะ เดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลายกิ้มเลยนะคะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ส่วนตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ 16 นิ้วนะคะ คันนี้ได้เป็นยางยี่ห้อดันโลปปี 22 นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลย ส่วนช่วงล่างของรถนะคะเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะ สภาพสวยสภาพพร้อมใช้นะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ปี 19 จดทะเบียนปี 20 ออปชั่นเนี่ยได้มาค่อนข้างครบแล้วด้วยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคัน ได้เป็นรถสีขาวสวยๆ สีเดิมจากโรงงานเลย ไม่มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีระบบเตือนมุมอับสายตานะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบบ BSM มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เวลาที่มีรถมาด้านข้างนะคะ ก็จะมีไฟกระพริบสีส้มๆเตือนตรงกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้า ส่วนมือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะคะ ได้เป็นแบบโครเมียมเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ คันนี้กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ ลูกค้าสามารถล็อกรถ หรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูนะคะ จะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เรามาดูบอดี้ภายในของรถกันนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นโทนสีดำออปชั่นล้นๆ สวยๆหรูๆเลยนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีเทานะคะ แล้วก็ระบบ central lock กระจกปรับออโต้ 4 บาน มี memory set ของเบาะคนขับให้ด้วยนะคะ สามารถตั้งค่าหรือว่าปรับเซตระดับเบาะคนขับได้นะคะ คนขับที่ 1 คนขับที่ 2 สามารถตั้งค่าได้เลยนะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำต้องแผงประตูมาให้นะคะ ระบบการลื่นไถลมีมาให้ออปชั่นเนี่ยล้นๆเลยนะ ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วย พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ มาพร้อมกับ cruise control เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าสภาพภายในเนี่ยสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเลขไมล์นะอยู่ประมาณ150,000กว่าโลนะคะ ลูกค้า แต่เขาเข้าเช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องทุกรอบนะคะ ลูกค้า หลังๆเนี่ยเขาอาจจะไปเข้าถ่ายที่ B Quick แทนนะ แต่ว่าไอแท็กนัดหมายรอบถัดไปก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าเขาเปลี่ยน น้ำมันเครื่องตรวจเช็คเนี่ยทุกหมื่นโลอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ รถหน่วยงานดูแลรักษาสภาพดีอยู่แล้วนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม 157,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้มาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีตัวกล้องถอยหลังนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะออปชันเนี่ยล้นๆเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน Air Auto นะคะ มีที่ชาร์จแบตเนาะ wireless charge ให้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้ามีเบรกโฮมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว 2.0G นะ น้ำมันล้วนนะคะคันนี้ปี 19 จดทะเบียนปี 20 นะคะ ส่วนตัวเบาะของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ สภาพสวยๆนะคะคันนี้สภาพพร้อมใช้พร้อมส่งมอบนะ ใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ส่วนหัวน็อตซอกประตูนะคะ เดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะการันตีให้เลยนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถของเราเนี่ยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะเพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันเลยนะคะ มาดูกันต่อห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างนั่งสบาย มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้2รูเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดตรงกลางดึงลงมา เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็เปิดทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ได้ มีม่านหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็เป็นแบบอัตโนมือนะลูกค้าอัตโนมือยังไงก็นี่เลย สามารถดึงขึ้นดึงลงเอาเองได้เลยนะคะ ด้านหลังนะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าขาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน 719,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนที่ 12,300 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด ได้รถสวยๆหรูๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวออกได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ เอกสารไม่ยุ่งยาก เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% เท่านั้นผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ 4 จุด กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามเป็นแบบ LED นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ส่วนตัวกระจกด้านหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้แล้วไฟเบรกดวงที่3มีเห็นชัดเจนเลยนะ สภาพสวยสภาพพร้อมใช้แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้บอดี้กว้างนะคะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลย ไฟท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมจากโรงงานนะคะ หัวน็อตนะคะตรงฝากระโปรงด้านหลังนี่สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคัน ส่วนตัวคานด้านในนะคะนี่คานตรงไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ เดิมๆจากโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ บอดี้เดิมจากโรงงานนะซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้ารอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคันนี้สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวนะคะรถผู้บริหารปลดประจำการนะสภาพเนี่ยสวยๆเลยออปชั่นก็ได้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ลูกค้าราคาหายไปจากป้ายแดง 50% เลยนะลูกค้าหายไปครึ่งต่อครึ่งนะคะ ลูกค้ายังไงก็คุ้มนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ในส่วนของสติกเกอร์มอก.มีติดให้เห็นชัดเจน แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่ารอยเขบเขยื้อนนะคะ ภายในสวยๆนะ ไม่มีช้ำไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะ สภาพเนี่ยพร้อมใช้พร้อมส่งมอบนะลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ภาษีหมดอีกทีนู่นเลยกุมภาปี 69 ใช้ต่อได้อีกยาวๆกุญแจสำรองก็มีมาให้ครบนะคะ ลูกค้ายังไงก็คุ้มนะพรบทางร้านดูแลให้นะคะ ได้รถสภาพสวยๆสภาพพร้อมใช้ไปใช้งานกันเลยนะ ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 167 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถานไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบนะลูกค้า มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนหัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจนเดิมๆจากโรงงานนะ มีชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงคู่หน้าให้ด้วยนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในลูกค้า สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตเนี่ยคือเดิมๆจากโรงงานเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ลูกค้าไฟหน้าเดิมจากโรงงานด้วย คานไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบทุกตำแหน่งนะคะ รูน็อตกลมๆนะ เม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ 50%นะคะ ลูกค้าหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆหรูๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ Camry 2.0G ปี 19.20 นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการสภาพสวยๆเลยนะคะ ออปชั่นก็ได้มาค่อนข้างครบแล้วนะ ราคาค่าตัวที่ตั้งขายเพชรยนต์นะอยู่เพียง 719,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 12,300 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถสวยๆหรูๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะ เบอร์โทรย้ำอีกรอบนึง 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน ต่างจังหวัดเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากเลยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้น แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ